สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยกว่าจะหอดตกเครื่องบินเครื่องหยัง ตกเครื่องบินตกเครื่องหยัง สวัสดีครับสวัสดีครับ งองแงงยัง สวัสดีครับโอ้กว่าจะถึงเลย ตกใจวันนั้นคนนี้สวัสดีครับ เจ้าของร้านมาแล้วฮะ เอาขนมขนมคริสต์มาสคริสต์มาส เกียวเกียร์ไหนอ่ะ เอาไหนครับผม เอาอันไหน สวัสดีครับยังครับผมยัง ไว้
อุ้ย
ไว้
เอาสักชิ้นไหม
ไว้ อย่างแต่คุณ อย่างแต่คุณ
อันนี้แตะดูไหม
เอาไหม เบื่อ
ว้าย
เอานี่บ่ะเอานี่บ่ะ
เอาตะคอนเหรอ
เอาอันนี้เอาอันนี้ เอาอันนี้ใช่ไหมครับ เอาอันนี้พูดก่อนเอาอันนี้
เอาอะไรชี้ก่อน ชี้อีกกล้องหนึ่ง
เอาอันนี้ โอ้ยเห็นหน้าเป็นอันย้ายนกยานกไห่งางาขึ้นรถอ่ะเดี๋ยวเอาชันตะคอร์ให้ผมหน่อย สวัสดีครับ
โตเกียวเอาสตรอเบอรี่ไหมเนี่ยเร็ว
เอาสตรอเบอรี่ออกมาดูสิ เอาไหมครับเอาไหมเดยเสาไหม
งั้นไม่บัง
ขอบครับก่อนครับผมก่อน ครับผมก่อนไหนได้ครับผมก่อน ครับผมรอก่อน เดี๋ยวเอาว่าหน่อยเอาว่าหน่อย โอ้เดี๋ยวดูสิ ไหนดูสิไหนดูสิ
นี่ไง
โอ้โห กินปะ กินปะ เอาไหม เอาไหม กินหม่ำไหม ตื่นคนอีกตัวหนึ่งกำลังตลกตกใจ เอา ตาสั่ง ขอจานกับช้อนหน่อยนะ เครื่องบินตกฮะ ไม่ใช่ตกเครื่องบินเครื่องบินตก <laughs> ใช่ไหมฮะป๊าบ FC หา FC มารอจนบินหนีหมดแล้ว ตกเครื่องบินนะ เฮ้ย นี่ยังน่ะ อะไรน่ะอู้ เอาปะเอาครับก่อนครับผมก่อนครับครับผมมาชูๆก่อนครับผม โอ้โห
เดี๋ยวน้องโตเกียวกดแล้วจะมีเพลงนะคะ
อ่ะครับผมก่อนครับผมครับผมก่อนครับผมก่อนครับผมบ่ได้ครับผมก่อนครับผ
ขอบคุณครั บ เออ
มโอเค
เช็ค
ถ่ายรูปไว้หน่อย FC มาร้องแต่เช้าตั้งแต่บ่ายเลยเนี่ย
มาตั้งแต่บ่ายโมง
กินน้ำหมด10 แก้วแล้ว
กินแคบหมูไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย
ไก่นั่งยืดๆหน่อยอ่ะ หนึ่งสองสามรูปหล่อไม่มองกล้องเลยโอเค น่ารักมาก
รูปหล่อจังเลยอ่ะ เหมือนคุณพ่อมากเลย
โอเค
อืม ไหนคะอันนี้เป็นครีมนะคะ
คุณยายขอบคุณครับคุณยายด้วยนะ
ชอบไหมคะ
ยายขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ
จับมือหน่อยได้ไหม
ยายจับมือหน่อยได้ไหมครับ
จับมือหน่อยได้ไหม จับมือหน่อย
ขอเสียงคนโส
จับมือหน่อย
โอ
โอเค
ด้
ยรอหนูตั้งนาน
เอาบัตรให้เห็นคือบ่ให้เห็นยายของแหงอ่ะ
อ๋อเหรอ โอ้
เห็นยายของแหงอ่ะให้พูดเลยว่าให้
โตเกียวให้แต่พี่เบนอุ้มเหรอนี่
น่ารักมากเลย
ให้แต่พี่เบนอุ้ม
หน้าตารูปหล่อมากเลยอ่ะ
พี่เบนไม่อยู่นะนี่พี่ เบนไม่อยู่อุ้มโตเกียวเลย
โตเกียวอยากดูไหมคะเปิดแกะไหมคะ
เอาเก้าอี้มาให้น้องนั่งเอง
แกะไหมคะ
แกะไหมครับ
แกะโอ้เลยกดเลย
เอ้ายังไม่ใส่ทานเลย
โตเกียวกดใส่ละค่ะ
เอาใส่แล้วโอ้โห
นี่
ใส่ถ่านมาให้ด้วย
นี่ ชอบไหมครับ
นั่น
อุ้ยเก่งจังเลย เฮ้ย ไหนยิ้มกันยิ้มหล่อๆกัน
น้ำตาลสบาราฟี่พี่หน่อยบาราฟี่หนึ่งชาเขียวมัทฉะพรีเมียมหนึ่ง มองเงินพี่หนีเงินได้ป่ะพี่
รู้จักตรงนี้ด้วยนะ
คุณพ่อ